ครับสวัสดีครับพี่น้องครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้านี้ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสแบ่งปัน อีกครั้งนะครับก็ตื่นเต้น <laughs> ครับก็ ขอบคุณพระเจ้าครับ ครับพี่น้องคิดว่าการเดินติดตามพระเยซูง่ายไหมครับ ไหนใครว่าง่ายครับ <laughs> ไม่มีเลยเนาะง่าย ยากทุกคนเนาะ ก็ <laughs> ขอบคุณพระเจ้า แต่ก็ผมก็ยอมรับว่าการใช้ชีวิตติดตามพระเยซูครับ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับก็เช้าวันนี้จดหมายของท่านยากอบนะครับ ในบทที่1ข้อ2บอกว่าดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้านะครับ เมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จนถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี พี่น้องยินดีไหมครับ ง่ายไหมครับที่จะยินดีไม่ง่ายเนาะ ที่มีความทุกข์เจอความลำบากแต่ต้องมีความยินดี ครับ แต่ข้อ4ยากไปกว่านั้นอีกนะครับ และจงให้ความมั่นคงบรรลุผลอันสมบูรณ์เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนดีพร้อมมีคุณสมบัติครบถ้วน ไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลยง่ายไหมครับ ที่จะมีชีวิตที่เหมือนพระเยซู ไม่ง่ายนะครับ ในเช้านี้ครับเราจะมาดูสิ่งที่ ไม่ง่ายเหมือนกันแต่ ยากอบก็หนุนใจเรานะครับ ในยากอบบทที่1ข้อ19ถึง27นะครับเราจะอ่านสลับกันกับพี่น้องนะครับ จะอ่านไปด้วยกันนะครับ ผมจะอ่านก่อนนะครับพี่น้องจะอ่านข้อถัดไปนะครับ ดูก่อนพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงทราบข้อนี้จงให้ทุกคนไวในการฟัง ช้าในการพูดช้าในการโกรธ
เพราะว่าความโกรธของมนุษย์ไม่ได้กระทำให้เกิดความชอบธรรมแห่งพระเจ้า
เหตุฉะนั้นจงเลิกความโสมมทั้งหลายแลและการชั่วร้ายอันดกดื่นและจงน้อมใจรับพระวจนะที่ทรงปลูกฝังไว้แล้วนั้นซึ่งสามารถช่วยจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายให้รอดได้
แต่ท่านทั้งหลายจงเป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะนั้น ไม่ใช่เป็นแต่เพียงผู้ฟังเท่านั้น ซึ่งเป็นการลวงตนเอง
เพราะว่าถ้าผู้ใดฟังพระวจนะและไม่ได้ประพฤติตาม ผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ดูหน้าของตน ในกระจก
เพราะว่าเมื่อดูตนเองแล้วก็ไป และก็ลืมในทันทีนั้นว่าตัวเองเป็นอย่างไร
แต่ผู้ที่พิจารณาดูในวิสุทธิบัญญัติซึ่งเป็นพระบัญญัติแห่งเสรีภาพและตั้งอยู่ในพระบัญญัตินั้นมิได้เป็นผู้ฟังแล้วก็หลงลืมแต่เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามผู้นั้นก็จะได้รับความสุขเพราะการประพฤติปฏิบัติของตน
ถ้าผู้ใดเข้าใจว่าตัวเป็นคนมีธรรมะ และไม่ได้สงบปากคำแต่หลอกตัวเอง ธรรมะของผู้นั้นก็ไม่มีประโยชน์
พร้อมกันนะครับข้อ27ธรรมะที่บริสุทธิ์ไร้มลทินต่อพระพักตร์พระเจ้า และพระบิดานั้นคือการเยี่ยมเยียน
เด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อนและการรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลก
ครับ อธิษฐานสักครู่นะครับ สาธุการแด่พระเจ้าบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับในพระวจนะในเช้าวันนี้พระเจ้าขอพระองค์ทรงเตือนสติเราทั้งหลายขอพระองค์ทรงโปรดเมตตานำพา เราในการที่เราจะเข้าใจและการที่เราจะทำตามพระวจนะ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาด้วยเราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับ เส้นทางที่ความเชื่อ ที่ยากอบบอกไว้ อาจไม่ง่ายนะครับยากอบต้องการให้เราทำอะไรครับเราดูหัวข้อในพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ฉบับอมตะเพื่อชีวิต ครับอ๋อไม่ใช่ครับ1971ก่อนเนาะ <laughs> บอกว่าการฟังและการประพฤติปฏิบัติตามพระวจนะนะครับการประพฤติตามพระวจนะ ข้อ2บอกว่าไงครับ จงฟังและทำตาม ฉบับ2011นะครับการฟังและการประพฤติ พระวจนะครับ พูดง่ายๆก็คือฟังและทำนะครับ พูดได้แต่ทำยากจริงไหมครับพี่น้อง หรือว่า ผมให้ว่าฟังแล้วต้องทำนะครับ หัวข้อในเช้านี้ผมให้ชื่อว่า ฟังไว้แล้วทำซะครับผม ฟังไว้แล้วทำซะครับ ยากอบบทที่1ข้อ19 20เราจะอ่านไปด้วยกันนะครับ ดูก่อนพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงทราบข้อนี้จงให้ทุกคนไวในการฟังช้าในการพูดช้าในการโกรธ เพราะว่าความโกรธของมนุษย์ไม่ได้ทำให้เกิดความชอบธรรมแห่งพระเจ้า ครับผม วันนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องความโกรธนะครับ แต่ว่า เมื่อเราสื่อสารกันไม่เข้าใจอาจนำพาซึ่งความโกรธได้นะครับ ครับ และเมื่อเราโกรธแล้วปากเราเปิดแต่หูเราปิดนะครับ ในสุภาษิตบทที่15ข้อที่1บอกว่า ฉบับอ่านเข้าใจง่ายนะครับบอกว่า คำตอบที่สุภาพ ระงับความโกรธ แต่คำพูดที่รุนแรงกวนโมโหนะครับอีกครั้งนะครับ สุภาษิตบทที่15ข้อที่10ข้อที่1นะครับ เพราะคำตอบที่สุภาพ ระงับ ความโกรธแต่คำพูดที่รุนแรงกวนโมโหครับ ครับในเช้านี้เราจะมาดูแค่ การสื่อสาร2อย่างนะครับคืออะไรครับการฟังแล้วก็ การพูดครับผม ยากอบบอกไว้อย่างไรครับทั้งสองอย่างนี้ ที่ถือว่าเป็นเรื่อง สื่อสารที่สำคัญ ครับ การฟังนะครับ บอกว่า ครับ ให้ไวคือต้องถือว่า เป็นการสื่อสารที่สำคัญที่สุด เป็นการไม่พูดมาก หรือต้องสงบปากคำ เวลาอยู่ในบทสนทนานะครับคำว่าไวคือ ต้องมาก่อนสิ่งอื่นหรือเร่งให้เกิดขึ้นจริง และสิ่งนี้สวนทางกับ คนช่างเจรจานะครับหรือคนที่ชอบคุยโวหรือคุยโม้นั่นเองครับ ในสุภาษิตครับบทที่18ข้อ13ครับอ่านเข้าใจง่ายบอกว่า คนที่รีบตอบทั้งที่ยังฟังไม่จบเป็นคนโง่และต้องอับอายครับ ผมก็เป็นบ่อยเหมือนกัน แต่ว่าก็ขอพระเจ้าเมตตาเนาะที่เราจะไม่รีบตอบแล้วก็ ไม่พูดแทรกเงี้ยผมก็โดนเตือนบ่อยๆโดยภรรยาของผมเอง ครับผม ก็สุภาษิตบทที่28ข้อ9ในฉบับ1971บอกว่า ถ้าผู้ใดไม่ฟังพระธรรมบัญญัติแม้คำอธิษฐานของเขาก็เป็นสิ่งน่าเกลียดชังครับ ครับ การพูด ยากอบบอกว่าให้ช้า คือต้องคิดให้มากถึงมากที่สุดถึงจะปล่อยคำพูด หรือผลิตถ้อยคำออกมานะครับอย่าพูดโดยที่คำพูด ยังไม่ผ่านสมองเด็ดขาด ครับ แต่ส่วนมากเรามักจะสวนทางใช่ไหมครับ เราจะ ไวในการ พูดใช่ครับและช้าในการ ฟัง หรือเราไวในการฟังจริงๆแต่ว่า เราไวในการฟังที่คนอื่นเขานินทากัน เราไวจริงๆครับ สิ่งที่ เราไวในการฟังพระวจนะนี่แหละแต่ว่าเราชอบฟังเผื่อคนอื่นพี่น้องเคยเป็นไหมครับ ฟังเผื่อคนอื่น ครับ ผมกับภรรยาพูดตรงๆครับเป็นบ่อยแต่ว่าไม่ได้ฟังเผื่อคนอื่นนะฟังเผื่อกันและกันคือ เวลาเราฟังเทศแล้วเรามองหน้ากันแล้วเราก็สะกิด <laughs> อย่างเงี้ยครับประมาณนี้ ครับ ในเช้านี้ก็ เราจะไม่ฟังเผื่อคนอื่นเนาะพระเจ้าอยากให้เรา ฟัง เฉพาะตัวเองเนาะแต่บางครั้งเราฟังเทศแล้วคิดในใจว่า โอ้ยอยากให้คนนี้ได้ยินจังเลย อยากให้เขามาฟังเทศจังเลยครับ แต่เราจะไม่เป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับในเช้านี้ ครับพระเจ้ากำลังพูดกับเราส่วนตัวครับ ในเอเฟซัสบทที่4ข้อ29นะครับ ฉบับอ่านเข้าใจง่ายบอกว่า อย่าพูดคำหยาบคายเลยแต่ให้พูดในสิ่งที่ดี เพื่อจะได้ให้กำลังใจกับคนที่ต้องการ เพื่อมันจะได้เป็นประโยชน์กับคนที่ได้ยินนะครับ ครับ ทำไมยากอบจึงบอกให้ไวในการฟัง ครับ เพราะถ้าคนใดที่มีท่าทีแบบนี้ในวงสนทนาเขาคนนั้น จะเป็นคนที่พูดน้อยพูดแต่สาระ และมีคำพูดที่กระทบใจในทางบวกนะครับ ผม อยากเป็นคนแบบนั้นครับ แต่ อยากให้กำลังใจคนเนาะแต่มันดันตรงกันข้ามครับ ภรรยาผมบอกว่า เมื่อก่อนผมเป็นคนมองโลกในแง่ดีซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับแต่ มันเปลี่ยนไปตอนไหนผมก็ไม่รู้ครับผมไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน แต่ มันก็กลับมาแล้วครับการมองโลกในแง่ดีก็ของพระเจ้า และแถมพูดให้คนฟังท้อเองนะครับ ภรรยาผมบอกว่าผมพูดแล้วมันบั่นทอนจิตใจ ครับ ขอพระเจ้าทรงนำและควบคุมเราในการพูดนะครับผม การพูดอย่างเดียวใช่ไหมครับ ไม่ใช่เลยนะครับไม่ใช่การพูดอย่างเดียวครับ การบ่นก็ด้วยเช่นกันนะครับ เราจะไม่บ่นครับ เราอาจไม่พูดเราอาจไม่บ่น แต่เรามีท่าทีที่ไม่พอใจได้ไหมครับพี่น้อง ไม่ได้เลยนะครับ เรามีท่าทีที่ไม่พอใจไม่ได้นะครับ ครับ พี่น้องเคยได้ยินคำว่าการกระทำดังกว่าคำพูดไหมครับ เคยมีเนาะ ในทางที่ดีก็ดีนะครับ วันนี้ผมขอยืมมาใช้หน่อยนะครับในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราไม่พูดแต่เรามีพฤติกรรม ที่ไม่เหมาะสม ท่าทางไม่พอใจ ส่ายหัวเบะปาก หรืออะไรก็ตามนะครับ คำพูดอาจทำให้เราอาจทำให้คนสื่อสารกับเราเสียใจ การกระทำอาจทำให้ คนที่สื่อสารกับเราเสียใจกว่าคำพูดของเราจริงไหมครับ ครับ ต่อไปครับให้เราฟังสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ครับเราจะอ่านไปด้วยกันนะครับยากอบบทที่1ข้อ23 24ครับ เพราะว่าถ้าผู้ใดฟังพระวจนะ และไม่ได้ประพฤติตามผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ดูหน้าของตนในกระจกเงา เพราะว่าเมื่อดูตัวเองแล้วก็ไป และก็ลืมในทันทีว่าตัวเองเป็นอย่างไรครับผม ยากอบบอกให้ ฟังสิ่งที่ควรฟังให้มากๆนั่นคือพระวจนะนะครับ พี่น้อง ลองคิดกับตัวเองดูนะครับในวันวันหนึ่ง การฟังของเรา เสียงที่เรามักจะได้ยินมัก จะฟังเป็นเรื่องใดครับหรือในวงสนทนากับคนรอบตัว มักจะมีเสียงที่นำพาเรื่องใดมาให้ได้ยินบ้าง ครับพี่น้องลองทบทวนสักนิดนะครับจะฟังพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องต้องไปที่ไหนครับ หรือต้องคุยกับใคร ครับ และได้ประโยชน์ยังไงครับ คงมีคำตอบมากมายเลยใช่ไหมครับ ให้เราฟังพระวจนะเพื่อจะรู้จักตัวเองนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ไม่ต้องฟังเผื่อคนอื่นครับ ครับ ไม่ง่ายเลยนะครับกับชีวิตที่ต้องไวในการฟัง และช้าในการพูด แต่เราทำได้โดยการทรงนำของพระเจ้านะครับ และสิ่งที่ต้องทำนะครับ ในข้อบทที่1ข้อ10 21กับ22ครับเราจะอ่านไปด้วยกันนะครับ เหตุฉะนั้นจงเลิกความโสมมทั้งหลายแลและการชั่วร้ายอันดกดื่น และจงน้อมใจรับพระวจนะที่ทรงปลูกฝังไว้แล้วนั้นซึ่งสามารถช่วยจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายให้รอดได้22ครับ แต่ท่านทั้งหลายจงเป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะนั้นไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้นซึ่งเป็นการลวงตนเองครับ คำว่าเลิกครับ ผู้ที่เขียนพระคัมภีร์มักใช้กับชีวิตใหม่ที่ติดตามพระเยซูนะครับ ครับ ไปต่อเลยครับ จงเลิกคือ ยิ่งเป็นคำสั่งให้ยิ่งต้องทำนะครับ คือในของความหมายคือการถอดเสื้อผ้าที่สวมใส่ออกซะนะครับจงเลิก ฉะนั้นนะครับ การทำตามพระวจนะข้อสำคัญที่สุดคือเลิกความโสมมครับ คำว่าโสมม ภาษาเดิมนะครับ ให้ความหมายว่าขี้หูนะครับคือผมถามอาจารย์ปรัชญามานะครับคือผมเอาของท่านมาแบ่งปัน คือเรียบเรียงและแบ่งปันครับขอบคุณพระเจ้าครับ คือว่าคำว่าโสมมคือขี้ครับ หมายถึงตรงนี้คือขี้หู ทำให้คิดว่า ยากอบสอนให้ ใจถึงเราถึงความบาปนะครับที่เปรียบเสมือนขี้หูนะครับที่อัดแน่น ในหูจนทำให้เราไม่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้านะครับ เราจึงช้าในการฟังนะครับ ต่อไปครับ ยากอบบทที่1ข้อ24ถึง26ครับให้เราอ่านไปด้วยกันเนาะ มีแค่25โอเคเราอ่านแค่25ครับเพราะว่าเมื่อดูตนเองแล้วก็ไป และก็ลืมในทันทีนั้นว่าตัวเองเป็นอย่างไร แต่ผู้ที่พิจารณาดูในวิสุทธิบัญญัติ ซึ่งเป็นพระบัญญัติแห่งเสรีภาพและตั้งอยู่ในบัญญัตินั้น มิได้เป็นผู้ฟังแล้วก็หลงลืมแต่เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตามผู้นั้นก็ได้รับความสุขเพราะการประพฤติของตน ครับ การฟังพระวจนะคงไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่ที่ยากอีกขึ้นมาคือ การนำพระวจนะที่ได้ยินได้ฟังไปทบทวน แล้วทำตามครับ ชีวิตในพระคริสต์ที่ต้องใช้ความเชื่อนะครับ การเหินห่างจากพระวจนะ โดย ไม่ทำตามหรือปล่อยปละละเลย ทำให้ชีวิตขาดพระพรพูดง่ายๆก็คือขาดความสุขนะครับหรือขาดสันติสุขนะครับ วันนี้ในเส้นทางความเชื่อของเรานะครับเราได้เกิดใหม่โดยพระวจนะแห่งชีวิตและความจริงโดยการรับการเปลี่ยนแปลงและสร้างใหม่ทุกวันนะครับ พี่น้องครับ วันนี้หากพี่น้องต้องการที่จะกลับสู่สภาพดีนะครับ ขอให้พี่น้องกลับมาที่พระวจนะของพระเจ้านะครับ ครับโรมบทที่2ข้อ13นะครับ2011บอกว่า เพราะว่าคนที่เพียงแต่ฟังธรรมบัญญัติเท่านั้นไม่ใช่ผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า คนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติต่างหากที่พระเจ้าทรงทำให้เป็นผู้ชอบธรรมนะครับผมจะอ่านอีกครั้งนึงนะครับโรมบทที่2ข้อที่13นะครับ เพราะว่าคนที่เพียงแต่ฟังธรรมบัญญัติเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า คนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติต่างหาก ที่พระเจ้าทรงทำให้เป็นผู้ชอบธรรมนะครับ ครับในเช้านี้ พูดให้ช้า ฟังให้ไวครับ และที่สำคัญที่สุด ฟังแล้วต้องทำครับ ฟังแล้วต้องเปลี่ยนแปลง ครับ ฟังแล้วต้องประพฤติตาม ครับการประพฤติตามเท่ากับการเชื่อฟังครับ ในเช้านี้เราจะอธิษฐานด้วยกันครับ สาธุการพระเจ้าบิดาขอพระองค์ทรงโปรดเมตตานำพาชีวิตของเราทุกคนพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับกำลังที่มาจากพระองค์ในการดำเนินชีวิตในทุกๆวันพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่ เราจะทำตามพระวจนะของพระองค์ เราจะไม่ฟังเท่านั้นแต่เราจะเชื่อฟังพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาในการพูดของเราในท่าทีของเรา ขอพระองค์ทรงโปรดนำด้วยในเช้านี้ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาดูแลชีวิตของเราในทางของพระองค์เสมอขอบคุณพระองค์ขอทรงควบคุมลิ้น ควบคุมใจของเรา ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน